เสียงอ่านหนังสือ พระบรมมหารัตนเทวราชโองการ ตำหนักที่ 8 ตูซื่อหวัง ตำหนักที่ 8 ตูซื่อหวัง ปกครองมหาตาปะมหานรก ตั้งอยู่ณทิศตะวันตกของใต้โคกถ่านหินในมหาสมุทร มีพื้นที่กว้างยาว 500 โยชน์ และตั้งอีก 16 นรก ซึ่งมีดังต่อไปนี้ 1. ชื่ออนุนรกรถทับร่าง 2. ชื่ออนุนรกหม้ออบ 3. ชื่ออนุนรกแล่เนื้อถึงกระดูก 4. ชื่ออนุนรกมัดในรู 5. ชื่ออนุนรกตัดลิ้น 6. ชื่ออนุนรกขับถ่ายไม่หยุด 7. ชื่ออนุนรกตัดแขนขา 8. ชื่ออนุนรกทอดเครื่องใน 9. ชื่ออนุนรกย่างไขกระดูก 10. ชื่ออนุนรกคลานในลำไส้ 11. ชื่ออนุนรกเผาเกรียม 12. ชื่ออนุนรกเปิดช่องท้อง 13. ชื่ออนุนรกผ่าอก 14. ชื่ออนุนรกเปิดศีรษะงัดฟัน 15. ชื่ออนุนรกผ่าตัด 16. ชื่ออนุนรกง่ามเหล็ก ชาวโลกถ้าไม่รู้จักกตัญญูพ่อแม่ บุคคลใดยามพ่อแม่มีชีวิตไม่เลี้ยงดู พ่อแม่สิ้นชีพไม่จัดงานศพ ทำให้บิดามารดาพ่อผัวแม่ผัวตกใจกลัดกลุ้ม ทุกอกทุกใจ ถ้าไม่รีบสำนึกผิด งมงายนานวัน เทพเจ้าเตาก็จะนำรายชื่อชายหญิงพวกนี้ขึ้นทูลเกล้าสวรรค์ ลดโชคลาภผู้นั้น และปล่อยให้พวกภูตผีปีศาจมาสิงตัวหลอกหลอน ตายแล้วนอกจากต้องรับโทษทัณฑ์ตามขุมนรกข้างต้นแล้ว ยังต้องส่งมาที่ตำหนัก 8 ให้เจ้าหน้าที่เสียนโคเสียนม้า ลากขาวิญญาณบาปตนนั้น โยนลงมหาตาปะมหานรก มหานรกอิฐเผาร้อนมหาโหด ต่อจากนั้นจึงไปรับทรมานและเพิ่มโทษที่อนุนรกให้สะสมแก่โทษทัณฑ์ เมื่อครบวันกำหนดส่งต่อไปยังสถานกับผันในตำหนักที่ 10 เพื่อเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาให้ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานตลอดกาล ชาวโลกไม่ว่าบุรุษเพศหรือสตรีเพศ ถ้านับถือปฏิบัติตามคำสอนของเทวราชโองการ รู้สำนึกผิด เมื่อถึงวันขึ้น1ค่ำเดือน 4 สาบานว่าจะไม่ประพฤติผิดอีก หรือวันไหนเวลาไหนก็ได้ ไปสาบานต่อหน้าเทพเจ้าเต่าว่าหลังจากวันนี้เป็นต้นไป จะแก้ไขในสิ่งผิด ก่อนสิ้นใจเทพเจ้าเต่าจะแบ่งเป็น3ขั้น เขียนตัวอักษรปฏิบัติตาม หรือตัวอักษรคล้อยตาม หรือตัวอักษรแก้ไข ไว้บนหน้าผากของวิญญาณผู้ตาย ส่งมอบให้ยมทูตนำไปตำหนักที่1จนถึงตำหนักที่7ถึงมีโทษฐานอื่นก็จะลดโทษไปกึ่งหนึ่ง ไม่ต้องส่งมาตำหนักนี้รับทุกข์ ส่งผ่านไปตำหนักที่9ถ้าตรวจสอบแล้วไม่มีข้อหาวางเพลิง หรือข้อหาแอบแฝงชั่วร้าย ก็ส่งไปตำหนักที่10จ่ายให้เกิดวิถีมนุษย์ทันที เง็กเซียนฮ่องเต้เทวราชเจ้า โปรดเกล้ารับสั่งระบุว่า ถ้าผู้ใดสามารถจัดพิมพ์หนังสือเทวราชโองการออกเผยแผ่ให้ชาวโลก ไม่ว่าบุรุษเพศหรือสตรีเพศ รู้สำนึกพึงสังวรโทษทันต่างๆ ตั้งแต่ตำหนักที่1จนถึงตำหนักที่8ล้วนละเว้น ถ้าตำหนักที่9ตรวจสอบแล้วไม่มีความผิด ให้ส่งต่อยังตำหนักที่10จำหน่ายสู่วิถีมนุษย์ เกิดในวาสนาภูมิทันที